อึ้ง พบไข่มุกในหอยแครงขนาดกว่า 1 เซนติเมตร เตรียมส่งพิสูจน์ที่เชียงใหม่ พาไปที่บ้านเลขที่ 5 หมู่ที่ 4 ตำบลบัวสลี อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นบ้านของนายเศรษฐพงศ์ ศิววงศ์ พบว่าเจ้าตัวได้เปิดเผยว่า เมื่อวันก่อนได้ให้ภรรยาและลูกสาวไปซื้อหอยแครงจากตลาดสดชื่อดังแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงราย เพื่อมาทำอาหารตามปกติ โดยนำมาล้างน้ำทำความสะอาดเพื่อทำอาหาร จากนั้นได้มานั่งกินข้าวกับครอบครัว พบว่าหอยแครงที่แกะเป็นไข่มุกดังกล่าว ได้โชว์ไข่มุกคล้ายเม็ดสีขาว ความใหญ่ประมาณ 1 เซนติเมตร มีความสวยงาม เป็นเอกลักษณ์ของไข่มุก คล้ายกับไข่มุกเมโล จึงหยิบเนื้อหอยมาดูแล้วก็เอามือบีบดู รู้สึกว่ามีอะไรแข็งๆ อยู่ในหอย ตนก็พูดออกไปว่าเป็นไข่มุกหรือเปล่า หลังจากเจอไข่มุกก็ดีใจกัน แต่ไม่รู้ว่าไข่มุกเม็ดนี้จะมีมูลค่าหรือไม่ จึงนำใส่กล่องสีน้ำเงินเก็บรักษาไว้เพื่อเตรียมส่งตรวจที่ห้องปฏิบัติการตรวจสอบอัญมณีเชียงใหม่ โดยได้ประสานไว้แล้ว นายเศรษฐพงศ์ ศิววงศ์ ผู้โชคดีเจ้าของไข่มุกได้กล่าวอีกว่า โดยก่อนหน้านี้ตนและครอบครัวได้เดินทางไปขอพร อธิษฐานจิตขอให้ครอบครัวพบแต่ความสุขความเจริญที่วัดแสงแก้วโพธิญาณ อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นวัดของครูบาอริยชาติ อริยจิตโต พระนักบุญแห่งแดนล้านนา เกจิชื่อดังแห่งภาคเหนือ หลังจากนั้นได้อีก 2 วัน ได้ไปซื้อพวกกุ้งหอยปลาหมึกมาทานกับครอบครัวที่บ้านตามปกติ ก่อนที่จะพบว่าหอยแครงดังกล่าวมีไข่มุกนับว่าเป็นความโชคดีของครอบครัวจริงๆ สุกันวลีสุวรรณรายงาน